สวัสดีค่ะ รับชมข่าวประชาสัมพันธ์โรงเรียนบ้านหันเทาผักกาดย่า ประจำวันที่ สี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ในวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายสตรัตน์ พลมณี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหันเทาผักกาดย่า นำคณะครู บุคลากร และนักเรียน โรงเรียนบ้านหันเทาผักกาดย่า น้อมจิตตั้งมั่น แสดงออกถึงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ จึงได้จัดพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ ถวายราชสักการะ กล่าวน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปี แห่งการครองราชย์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงปฏิบัติตามพระราชปณิธาน ด้วยพระราชหฤทัยอันมุ่งมั่น ทรงครองแผ่นดินโดยธรรม
นะครับ เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร
เมื่อพูดถึงในหลวงรัชกาลที่ เก้า คุณครูแต่ละท่านของเรานึกถึงอะไร
อัจฉริยภาพนะคะ ด้านคีตศิลป์
รูปพระองค์ท่านนะครับ ไว้อยู่ทุกบ้านจริงๆ
โครงการหน่วยแพทย์พระราชทานนะ
ชื่อว่าโครงการ ช่างหัวมัน
โครงการฝนหลวงนะคะ
โครงการแก้มลิงนะครับ
จัดกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ ประดับธงชาติ ประดับพระบรมฉายาลักษณ์ด้านหน้าโรงเรียน และจัดป้ายนิเทศ หน้าชั้นเรียน ส่งเสริมกิจกรรมการเรียนการสอน วันสำคัญเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้น ที่ทรงมีต่อปวงประชาประดุจดั่งพ่อของแผ่นดิน ปวงข้าพระพุทธเจ้า จึงขอร่วมจิตพร้อมน้อมแสดงความจงรักภักดี เทิดทูนพระองค์ไว้ เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม ตราบนิจนิรันดร์